บางเทื่อเขาซื้อมาจั่งซี้มันเสียอารมณ์ บางบางเจ้ามันก็บ่แซ่บ สู่เส้นหมี่ดีกว่ามันแซ่บดีพี่น้อง กินเส้นหมี่แซ่บดี ซ่อมกินข้าวบ่แซ่บ ห้ามกินยังเหรอ อืม อืม อืม
ห่อพี่น้องห่อ
มันอย่าเลี้ยงมันอยากห่อคือข่อย
ห่อพี่น้องห่อ
เห็นบ่อืมมันสุมันตำพุ่นเนาะ อืมเห็นบ่ แซ่บแท้พี่น้องเอ้ย อยู่ตรงหน้า
อร่อย
เห็นบ่อืมมันสุมันตำพุ่นเนาะ อืมเห็นบ่ แซ่บแท้พี่น้องเอ้ย อยู่ตรงหน้า
อร่อย
เห็นบ่เขาอืมเอาใส่จังซี่ล่ะพี่น้องมันแซ่บ นี่แบบอีสานเฮา แล้วข้าวเหนียวเป็นนักกินน้ำมือเนาะพี่น้องเนาะ กินลวกเส้นหมี่ บ่ได้กินข้าวปุ้นดอกพี่น้อง อืม อืม ข้าวบ่ต้องใส่ถ้วยพี่น้อง แบบอืม แล้วจะได้กระแสบเนาะว่าสิกินกับซอส อืม ข้าวบ่ต้องอืมข้าวเจ้าเฮากินน้ำมือคือกัน แบบ อืม เห็นบ่ข้าวอืมเอาใส่จังซี่ล่ะพี่น้องมันแซ่บ นี่แบบอีสานเฮา แล้วข้าวเหนียวเป็นนักกินน้ำมือเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กินข้าวก็ตำบักหุ่ง
อืมแต่ว่า
อืม
อืม
แซ่บเลย
อาการบวงห่อ
แซ่บอีหลี นี่ค่ะ แซ่บอีหลี นี่ค่ะ อืม ข้าวบ่ต้องอืม อืม กินอยู่ทุ่งนา กินกับพ่อใหญ่ อืม พักกันจองกันกับกัน อ่ะ อืม ข้าวบ่ต้องอืม มื้อนี้กินข้าวก็ตำบักหุ่ง
อืมแต่ว่า
อืม
อืม
แซ่บเลย
อาการบวงห่อ
กินลวกเส้นหมี่ บ่ได้กินข้าวปุ้นดอกพี่น้อง เห็นบ่ข้าวอืมเอาใส่จังซี่ล่ะพี่น้องมันแซ่บ นี่แบบอีสานเฮา แล้วข้าวเหนียวเป็นนักกินน้ำมือเนาะพี่น้องเนาะข้าวเจ้าเฮากินน้ำมือคือกัน แบบ อืม เห็นปะอืมมันสุมันตำพอเนาะ อืมเห็นปะ แซ่บแน่พี่น้องเอ้ย อยู่ตรงหน้า
อร่อย
บางเทื่อเขาซื้อมาจั่งสีมันเสียอารมณ์ บางบางเจ้ามันก็บ่แซ่บ สู่เส้นหมี่ดีกว่ามันแซ่บดีพี่น้องอืมกินเส้นหมี่แซ่บดี อ่ะ อืม แซ่บดีอืม นี่ค่ะ เห็นบ่เขาอืมเอาใส่จังซี่ล่ะพี่น้องมันแซ่บ อืม กินแบบอีสานเฮา แล้วข้าวเหนียวเป็นนักกินน้ำมือเนาะพี่น้องเนาะข้าวเจ้าเฮากินน้ำมือคือกัน แบบ อืม ข้าวเจ้าเฮากินน้ำมือคือกัน แบบ อืม ข้าวเจ้าเฮากินน้ำมือคือกัน แบบ อืม ซ่อมกินข้าวบ่แซ่บ น่ากินยังเหรอ อืม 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 ข้าวบ่ต้องใส่ถ้วยพี่น้อง แบบ อืม ให้จะได้กระแสบเนาะว่าที่กินกับซอส กินอยู่ทุ่งนา กินกับพ่อใหญ่ อืม สักคำสองกินกับกัน อ่ะ ซ่อมกินข้าวบ่แซ่บ น่ากินยังเหรอ อืม อืม ข้าวเจ้าเฮากินน้ำมือคือกัน แบบ อืม
ฝีมือตำตำแซ่บ
อืม เออเบิ่งเด้อ ก็สิกินคำใหญ่ๆแซ่บได้พอเลยเนี่ย เห็นบ่เขาอืมเอาใส่จังซี่ล่ะพี่น้องมันแซ่บ กินแบบอีสานเฮา แล้วข้าวเหนียวเป็นนักกินน้ำมือเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่เขาอืมเอาใส่จังซี่ล่ะพี่น้องมันแซ่บ กินแบบอีสานเฮา แล้วข้าวเหนียวเป็นนักกินน้ำมือเนาะพี่น้องเนาะอืม อืม ข้าวบ่ต้องใส่ถ้วยพี่น้อง แบบ อืม ให้จะได้กระแสบเนาะว่าที่กินกับซอสข้าวเจ้าเฮากินน้ำมือคือกัน แบบ อืม มื้อนี้กินข้าวก็ตำบักหุ่ง
อืมแต่ว่า
อืม
อืม อาการบวงฮอ
กินอยู่ทุ่งนา กินกับพ่อใหญ่ อืม พักกันสองกินกับกัน อ่ะ
ฮอพี่น้องฮอ เอาพี่น้องแซ่บแล้ว เอาเลยฮอ อืม
มันมีหยังหลาย บางเทื่อเขาซื้อมาจั่งซี้มันเสียอารมณ์ บางบางเจ้ามันก็บ่แซ่บ สู้เส้นหมี่ดีกว่ามันแซ่บดีพี่น้องอืมกินเส้นหมี่แซ่บดี อืม ข้าวบ่ต้องอืม ซ่อมกินข้าวบ่แซ่บ อ่ะกินยังเหรอ อืม อืม ข้าวบ่ต้องอืม มื้อนี้กินข้าวก็ตำบักหุ่ง
อืมแต่ว่า
อืม
อืม อาการบวงฮอ
กินอยู่ทุ่งนา กินกับพ่อใหญ่ อืม พักกันสองกินกับกัน อ่ะ เห็นบ่ข้าวอืมเอาใส่จังซี่ล่ะพี่น้องมันแซ่บ อืม กินแบบอีสานเฮา แล้วข้าวเหนียวเป็นนักกินน้ำมื้อเนาะพี่น้องเนาะ กินลวกเส้นหมี่ บ่ได้กินข้าวปุ้นดอกพี่น้อง แซ่บอีหลีอืม นี่ค่ะ เห็นบ่ข้าวอืมเอาใส่จังซี่ล่ะพี่น้องมันแซ่บ อืม กินแบบอีสานเฮา แล้วข้าวเหนียวเป็นนักกินน้ำมื้อเนาะพี่น้องเนาะ
ฝีมือตำตำแซ่บ
อืม เออเบิ่งเด้อ ก็สิกินคำใหญ่ๆแซ่บได้พอเลยเนี่ย กินตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเอ้ย อืม ลวกเส้นหมี่ เป็นแต่ถาดแซ่บ กินลวกเส้นหมี่ บ่ได้กินข้าวปุ้นดอกพี่น้อง ฮะ อืม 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 ข้าวบ่ต้องใส่ถ้วยพี่น้องอืม แบบอืม ให้จะได้กระแสบเนาะว่าสิกินกับซอส อืม ข้าวบ่ต้องอืมอ่ะ อืม อ่ะ อืม เห็นบ่เขาอืมเอาใส่จังซี่ล่ะพี่น้องมันแซ่บ นี่แบบอีสานเฮา แล้วข้าวเหนียวเป็นนักกินน้ำมือเนาะพี่น้องเนาะ กินลวกเส้นหมี่ บ่ได้กินข้าวปุ้นดอกพี่น้อง อืม ข้าวบ่จ้องอืม มื้อนี้กินข้าวก็ตำบักหุ่ง อืม
อืมแต่ว่า
อืม
อืม
ได้เลย
อาการบวงฮอ
อืม อืม ข้าวบ่ต้องใส่ถ้วยพี่น้อง แบบอืม แล้วจะได้กระแสบเนาะว่าสิกินกับซอสอืม อืม ข้าวบ่ต้องใส่ถ้วยพี่น้อง แบบอืม แล้วจะได้กระแสบเนาะว่าสิกินกับซอสอืม อืม ข้าวบ่ต้องใส่ถ้วยพี่น้อง แบบอืม แล้วจะได้กระแสบเนาะว่าสิกินกับซอส
ฮอพี่น้องฮอ เอาพี่น้องแซ่บแล้ว เอาฮอ อืม
มันมีหยังหลาย อืม อืม ข้าวบ่ต้องใส่ถ้วยพี่น้อง แบบอืม แล้วจะได้กระแสบเนาะว่าสิกินกับซอสข้าวเจ้าเฮากินน้ำมือคือกัน แบบ อืม